คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณเสือจะมาพร้อมกับ2เหตุการณ์ในคืนที่ต้องวิ่งรถไปส่งของที่บ้านลูกค้าครับทำให้ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนแล้วก็เป็นภาพติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องของพนักงานส่งของ เดี๋ยวรอการติดต่อไปที่สายของคุณเสือสักครู่หนึ่งนะครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราติดต่อกับสายของคุณเสือได้เป็นที่เรียบร้อย มาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่9กันเลยครับสวัสดีครับคุณเสือ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณเสือตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
โทรมาจากนครครับนคร
นครปฐม
นครอ้าวพี่แจ็คดักมุกผมละ
<laughs> ผมจะถามว่านครศรีธรรมราชเดี๋ยวต้องเล่นอะไรแน่เลยพอบอกนครเนี่ย
อยู่นครปฐมครับผม
โอ้โหเห็นไหมผมถูกด้วย โอ้โหหักมุกเขาอ่ะเพราะถ้าผมบอกเมื่อกี้บอกว่านครศรีธรรมราชนครปฐมนี่ฮาเลย <laughs> นะฮะคุณเสือกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
อันครั้งแรกครับพี่
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังเลยครับย้อนหลังเป็นหลักเลย
100%
100% เลยครับ
ตอนนี้คือทำงานอยู่ปะเนี่ย
ผมเลิกงานตั้งแต่3 ทุ่มนะครับตั้งแต่3 ทุ่ม4 ทุ่ม
ก็ถือว่าเลิกงานดึกเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
โอ้นะฮะแล้วก็เรื่องที่จะมาเล่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสายงานของเรา
ใช่ครับใช่
ต้องถามว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปนานแล้วหรือยัง
อะไรนะพี่แจ็คเสียงมันขาดหายครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังเรื่องที่จะมาเล่าเนี่ย
ถ้าเรื่องแรกนี่เมื่อ18 ธันวานี่เองครับ
เฮ้ยแผลสด
ใช่พี่
และอีกเรื่องอ่ะ
อีกเรื่องนี่มันย้อนไปเมื่อ4 ปีก่อนครับ4 ปีประมาณ4-5 ปีก่อน
แต่ก็อยู่ในงานเดียวกับที่เราทำอยู่
ลักษณะเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอาหารกับพัสดุ
โอเคน่าสนใจเห็นไหมมาอีกแล้ว ไรเดอร์ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห มากันที่เหตุการณ์แรกก่อนก็แล้วกันที่บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อ18ธันวาที่ผ่านมาชื่อของ
ใช่ครับ
หน่วยงานที่เราทำอยู่ไม่ต้องระบุนะ เอาเป็นว่าตัวของคุณเสือเป็นไรเดอร์ของแอปแอปหนึ่งก็แล้วกัน
โอเคครับพี่ ครับผม
เกิดอะไรขึ้น
ผมขอเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับคือผมทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหารของบริษัทหนึ่ง
ครับ
ปกติผมงานประมาณ3 ถึง 4 ทุ่มครับอันนี้ผมขอเข้าเรื่องเลยนะพี่
ได้ครับ
เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อ 18 ธันวาที่ผ่านมาครับ
อืม
คือช่วงเช้าอะผมก็ส่งของปกติเลยพี่
อืม
เหมือนทุกๆวันเลยครับ จนถึงเวลา 2 ทุ่มกว่าๆเกือบ 3 ทุ่มครับ มันมีออเดอร์เข้ามา1ออเดอร์
อืม
ผมก็ได้เปิดดูข้อมูลออเดอร์ ซึ่งปกติแล้วอะทุกๆออเดอร์อะถ้าผมดูชื่อแล้วผมจะรู้บ้านลูกค้าทุกบ้านเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นความเคยชินฮะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยแต่ชื่อลูกค้าคนเนี้ย มันเป็นชื่อที่ผมไม่เคยเห็นเลย
อืม
เป็นและหมุดที่ลูกค้าปักไว้อะ มันจะลึกมากครับประมาณมันจะห่างจากที่ผมอยู่อะ
ครับ
ประมาณ13 โลครับ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยตามปกติเอาของขึ้นรถ แล้วก็เดินขับรถไปส่งตามจุดหมายปลายทาง
ครับ
ระหว่างผมขับรถนะครับ
อืม
ช่วงต้นอาจจะปกติ แต่ถ้าเริ่มใกล้ๆกับบ้านที่ผมจะไปถึงอ่ะ
ครับ
มันจะเริ่มเปลี่ยวมากพี่ข้างทางจะเป็นป่าเลยเหมือนรูปที่ผมส่งไปให้พี่ดูอ่ะ
อืม อืม
มันจะเป็นป่าหมดเลยครับ
ครับ
ประมาณหลังจากช่วงป่านั้นอ่ะ มันจะตรงเข้าไปอีกประมาณ5
อา
โล
อาอา
ประมาณนั้นพี่
อา
ผมก็ขับไปเรื่อยๆคือมันเปลี่ยวมากมันไม่มีบ้านคนเลยครับ
ครับ
มันมีไฟทางสลัวๆแล้วพอผมถึงหน้าบ้านลูกค้า
อืม
ผมก็เลยจอดรถ แล้วก็กำลังจะหยิบโทรศัพท์
อืม
โทรหาลูกค้า ผมก็เลยโทรไปหาลูกค้า ด้วยความว่าลูกค้าเขาไม่รับสาย
ครับ
แล้วก็ผมก็เลยเปิดไฟอ่ะ เข้าไปส่องเข้าไปในบ้าน
อืม
ก็เห็นเป็นคุณยายครับ คุณยายคนหนึ่ง
ครับ
เขาเดินถือถ้วยออกมา
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าจะถือถ้วยกับธูปออกมา แล้วแกก็เอาถ้วยนั้นอ่ะ
ถ้วยกับถ้ วยกับธูป
ใช่ครับคือถ้วยแต่ผมไม่เห็นในถ้วยนะว่ามันคืออะไร
อืม
ก็คือแกเอาถ้วยอะตั้งไว้ตรงเสาบ้านครับพี่
อา อา
แล้วแกก็เอาธูปอะตัดลงไปหนึ่งดอก แล้วก็ผมก็คือผมฟังจากรายการพี่อะ
อา
ผมรู้เลยว่าไอ้ธูปหนึ่งดอกเนี่ยมันไม่ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนใช่ว่ามันใช่มันไหว้ผีแน่ๆพี่
ไหว้ผี ใช่ไหว้ผี อา
แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยแล้วแกปักธูปเสร็จปุ๊บแกก็พี่แจ็คคือลองนึกภาพตามแล้วแกนั่งยองๆแล้วแกหันหัวแบบหันหัวเอียงตัวเข้ามามองผมอะ
อาอา
แล้วแกก็ตะโกนไล่ผมบอก
ครับ
ออกไปออกไปจากบ้านกูไปให้พ้น
อ้าว
ผมก็เลยตอนนั้นผมตกใจมากพี่คือแบบผมทำอะไรไม่ถูกเลย ผมก็เลยตั้งท่าที่แบบ
อา
กำลังจะขับรถกำลังจะเดินไปที่รถพี่เพื่อจะขับรถออก
ครับ
ผมคิดว่าผมมาผิดที่ทีเนี้ย
อืม
จังหวะที่ผมหันหลังครับหันหลังปุ๊บผมได้ยินเสียงผู้หญิงอ่ะอายุไม่เกิน 50แน่ๆ
อืม
เรียกผมอีกทีหนึ่งน้องคะน้อง
อา
มาส่งออเดอร์ให้พี่ใช่ไหม
อา
ผมก็เลยหันกลับไปคือ คือยายแก่นั้นผมไม่เห็นแล้วพี่แต่ผมเห็นเป็นพี่ผู้หญิง
อา
อายุประมาณ30ปลายๆ
ครับ
แต่เสื้อผ้าเหมือนกับคุณยายคนนั้นเปี๊ยบเลยผมจำได้เป็น
อา อา
ผ้าถุงแล้วก็เสื้อ เขาเรียกเสื้อกระเช้าหรือเปล่า
เสื้อคอกระเช้า
ที่คนแก่เขาชอบใส่ใช่ผมจำได้เลย
เออ เออ
แล้วผมก็บอกใช่ครับพี่ชื่อนี้ใช่ไหมผมก็เลย
ครับ
บอกตามปกติที่ผมเคยส่งของผมก็เลยยื่นของให้พี่เขา
ครับ
จังหวะที่พี่เขายื่นมือมาจับมือผมอ่ะ แกเอาเล็บจิกหลังมือผม
อาอา
จิกและแกก็ครางเสียงว่า
เฮ้ย
อย่างเงี้ยพี่ ตอนนั้นผมใจผมสั่นมากผมทำอะไรไม่ถูกเลยพี่
บ้า เหรอ
ใช่แล้วทีเนี้ยแล้วพี่ลองคิดภาพคนยิ้มอ่ะ ยิ้มปกติคนยิ้มตาเขาจะหลีๆ
อา อา
ตีๆใช่ไหมพี่แต่คนนี้คือตาเขาเบิกโพลงแล้วเขายิ้มกว้างอะพี่
อา อา
คือด้วยความผมคิดว่าเนี่ยยิ้มสยองเนี่ยพี่ผมตกใจผมทำอะไรไม่ถูกเลย
อา
ผมรู้สึกผมเข้าใจคนอาการที่จะสติแตกเลยตอนนั้นนะพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยรีบยื่นของให้เขาผมก็เลยรีบขับรถกลับมา
อา
จังหวะที่ผมขับรถออกจากทางเข้าบ้านเขาปุ๊บ มันผมก็เลยรีบบิดไปเพราะตรงนั้นมันเปี่ยวมาก ผมก็กลัวโจรกลัวอะไรบ้างเงี้ยแต่ช่วงที่ผมบิดอ่ะผมได้ยินเสียง เสียงเหมือนคน เหมือนอะไรวิ่งตามมาดังแปะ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 มาพี่
อา
แต่ผมไม่ได้หันไปมองเพราะว่ารถผมไม่มีกระจกข้างก็เลยไม่ได้หันผมก็เลยบิดออกมาตรงมาเลย
อา ครับ
จากนั้นก็ผมไปนั่งนั่งควบคุมสติอยู่
อืม
ที่สาขา พออยู่ที่สาขาสักแป๊บนึง
อืม
ผมว่าผมเริ่มคุมสติได้ผมก็เลยขับ
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนตอนนี้คุณนี่ตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตื่นเต้นมากพี่ไม่เคย
โอเคโอเคโอเคใจเย็นก่อนโอเค
ครั้งแรกเลย
อ่ะตอนนี้คือหลังจากที่เจอเหตุการณ์ต่างๆนานามาเราก็มานั่งรวบรวมสติที่สาขาของเรา
ใช่ครับ
อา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 
แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยโอเคผมก็เลย ควบคุมสติแล้วก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ
ครับ ครับ
ก็ผ่านไปเมื่อ 5 วันที่แล้ว
ครับ
ผมมีออเดอร์ที่ผ่านไปทางนั้นพอดี แต่เป็นกลางวันนะพี่
ครับ ครับ
ผมก็เลย มันมีเวลาว่างผมก็เลยขับรถแวะเข้าไป
ครับ
เพื่อไปดูว่ามันมีบ้านหลังนั้นจริงไหมหรือว่าผมเห็นอะไรเมื่อวันนั้น
ครับ
สรุปว่ามันมีบ้านหลังนั้นจริงๆพี่
อืม
แล้วก็ มีถ้วยจริงๆแต่ว่ามีธูปด้วยแล้วก็แต่ในถ้วยอ่ะผมมองเห็นอ่ะก็คือมันมีคราบเหลืองๆพี่
อืม อืม อืม
คราบเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลตรงต้นถ้วยอ่ะ
ครับ ครับ
แต่บ้านอ่ะมันโทรมมากพี่มันต่างจากที่ผมเห็น เมื่อวันนั้นเลย
คือบ้านเนี่ยมันเป็นหลังเดียวกัน
คือเมื่อวันที่ผมเห็นอ่ะ ใช่ครับมันเป็นบ้านเรือนไทยเลยพี่ที่มันมีบ่อล้างเท้าหน้าบ้านเป็นบ้านเรือนไทยแบบสมัยก่อนเลย
อา อา อา
ผมก็เห็นแต่ว่าบ้านมันโทรมมากพี่
ครับ
ผมก็เลยโอเค ผมคิดว่าโอเคนะผมเจอแน่นอน
อืม
แล้ว ผมก็เลยขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งมันก็มีป้าคนหนึ่งเขา
อืม
ขับรถสวนผมมาพอดี
อืม
แกก็เลยถามผมว่า เองไปไหนมาในไอ้ตรงนั้นนะมันไม่มีคนอยู่แล้วนะ
อืม อืม
มันไม่มีใครเข้าไปมานานแล้วหลายปีแล้วเองเข้าไปทำอะไร
ครับ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าป้าคนนี้น่าจะรู้อะไรแน่ๆ
อ่า อ่า
ผมก็เลยเล่าตามที่ผมเล่าให้พี่แจ็คฟังว่าผมไปเจออะไรมาอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วผมก็เลยถามป้าเขาดูว่าป้าพอจะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ทำไมตรงนี้มันถึงไม่มีคน
โอ้ยเดี๋ยวนะถือคุณเสือถือโทรศัพท์นิ่งๆก่อน มันกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กตลอดอืมอืม
โอเค แล้วผมก็เลยถามว่าทำไมบ้านหลังเนี้ยมันไม่มีคน
ครับ อืม
เลยไม่มีใครผ่านเลยป้าแกก็เลยบอกว่า ถ้าจะให้ป้าเล่าอ่ะมันเองมีเวลาไหมผมก็เลยนั่งคุยกับป้าเขาสักพักหนึ่ง
อืม อืม อืม
ป้าเขาก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยเมื่อก่อนนานมาแล้ว
ครับ
มันเป็นบ้านของคนรวยคนมีตังค์ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าบ้านนั้นอ่ะเขา เป็นคนเล่นของพี่
อ่า
เล่นของกันทั้งบ้านเลยแล้ว รู้สึกว่าจะมีคนในบ้านคนหนึ่งอ่ะที่เขาทำผิดครู
ครับ
แต่เขากลายเป็นปอบ
ครับ
แล้วพอเขากลายเป็นปอบเนี่ยเขาก็เลย พอกลายเป็นปอบไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าคนในบ้านเนี่ย
อืม
ตายกันหมดเลย
อ่า
5 คน
อ่า
แล้วก็เขาเลยบอกว่าหลังจากนั้นน่ะก็ไม่มีใครมาอยู่บ้านนี้เลย
ครับ
ไม่มีคนมาอยู่แล้วก็กลายเป็นบ้านร้างจนทุกวันนี้พี่
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
อ่า อ้าวแล้วยังไงสิ่งที่เราเจอคือตังค์อ่ะ
ตังผมก็ไม่ได้ดูตังผมก็ไม่ได้ดูผมคือ
อ้าว
เงินอ่ะมันจะมารวมกับในปึกนั้นเลยในปึกที่ผมไปส่งตามบ้านลูกค้าที่อื่นมา ผมก็ไม่ดูว่ามันมีหรือไม่มีแต่ตอนผมนับส่งคืนอ่ะมันครบพี่
เดี๋ยวนะ
มันไม่
ว่าวิธีการจ่ายตังค์ของลูกค้าที่เขาให้เอาของไปส่งเขาจ่ายตังค์แบบไหน
จ่ายตังค์แบบเป็นเงินสดครับ
ใครเป็นคนจ้างเรา
มันเป็นออเดอร์พี่
เดี๋ยวนะอ่า อ่าอ่า
แต่พี่คนที่เขาคุยผมอะเขาบอกว่า เขาว่าบอกชื่อตรงหมดเลยบอกมาส่งออเดอร์พี่ใช่ไหมเขาก็บอกชื่อนี้นี้
อ่าอ่า
ผมก็ดูชื่อโอเคตรงผมก็เลยส่งให้พี่เขายื่นตังค์มาให้ผมแต่ว่าไอ้มือที่เขายื่นจับถุงอะจับของที่ผมยื่นให้เขาอะเอามือมาจิกผม
อ่า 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 อ่าแล้วเราเข้าใจอย่าเพิ่งไปสิอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตรงนั้นค่อยๆไปใจเย็นก่อนคุณเสือ
ครับผม
อ่าผมกำลังไล่ถามเนี่ยว่าผมจะได้ทำความเข้าใจกับงานที่คุณเสือทำคือเราจะได้รู้ว่าเงินน่ะใครเป็นคนจ่าย
อ๋อเงิน
เออ
ลูกค้าคนที่จิกมือผมเลย
คนนั้นน่ะเป็นคนจ่ายเงินแสดงว่าคนนั้นเป็นคนนะสิ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนหรือเปล่าแต่ว่าป้าเขาบอกแล้วป้าเขายืนยันบอกว่า บ้านนั้นไม่มีคนอยู่พี่
แต่ถ้าเขา
แล้วบ้านแล้ว
ไม่เป็นคนแล้วเขาจะเอาเงินจ่ายได้ยังไงวะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วสภาพบ้านนะพี่มันสภาพบ้านที่มันไม่มีคนอยู่คนอยู่ได้คนอยู่ไม่ได้พี่
งงนะ อ่า
แค่บันไดขึ้นบ้านมันมีแค่ขั้นเดียวด้านบนสุดอะ
อ่า อ่าคือผมอะเข้าใจงานของไรเดอร์ว่าเวลาลูกค้าเรียกเนี่ยจะต้องเรียกผ่านแอปถูกไหม
แล้วสภาพบ้านคือฝุ่นมันกบอะ ใช่ครับ
มันเป็นออเดอร์วันนั้นจะต้องไปส่งเป็นอะไรนะ
จะเป็นอาหารนะพี่จะเป็นอาหารใช่
เป็นอาหาร ซึ่งให้เขาให้เราไปสั่งอะไรมาจำได้ไหม
อ่า มันเป็นเหมือนว่าแบบเรามาเขาให้เราอะ ไปเอาของที่ร้านสะดวกซื้อ
อ่ะไม่
ผมขอไม่เอ่ยชื่อร้านดีกว่า
มันเป็นอาหาร
ใช่ครับ
เป็นอาหารในร้านสะดวกซื้อ
ใช่ครับ
โอเคผมเข้าใจว่าเขาสั่งได้ในร้านสะดวกซื้อเราก็ไปเอา ครึ่งตอนนั้นเขาจ่ายตังค์แล้ว
อ่าใช่ครับไม่เขาจ่ายผมอะต่อหน้าเลย
อ๋อผมรู้แล้ว โอเคโอเคเข้าใจแล้วไม่ใช่ไรเดอร์แบบที่ผมเข้าใจโอเคเป็นไรเดอร์อีกแบบหนึ่ง get แล้วเพราะไรเดอร์แบบนี้คือ
ใช่ครับพี่ใช่
มีการจ่ายเงินสดได้
ใช่ครับ
เพราะว่าผมอะไปสั่งให้ที่ไปส่งให้ที่บ้านผมบ่อยเข้าใจละเข้าใจละ พอมันมีออเดอร์สั่งเข้ามาปุ๊บซึ่งในละแวกนั้นมันก็จะไม่ไกลจากที่ที่เราอยู่ถูกไหม
ครับผม
เราก็ต้องเอาของในร้านเนี่ยไปส่ง
ใช่ครับแต่ว่า ใช่ครับพี่
เอ อเอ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 อพอไปส่งเสร็จปุ๊บเขาระบุมาว่าเขาจะจ่ายเงินสด
ใช่ครับ
ไอตอนที่เขาจ่ายเงินเราเนี่ยมันก็จะไม่รู้ว่าเขาจ่ายหรือเปล่าแต่เราไม่ได้ไปส่งบ้านเดียวเราไปส่งหลายบ้าน
ใช่ แต่ว่าออเดอร์นั้นเป็นออเดอร์สุดท้ายพี่
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเงินมันรวมอยู่ในปึกนั้นแล้วเนี่ยตกลงเขาจ่ายปะวะเอ้ยเงินเขาจ่ายมาแน่ๆเงิน
จ่ายแน่ๆพี่
มันยังอยู่หรือเปล่า
แต่เงินแต่ตอนผมส่งเงินคืนร้านอ่ะครบนะพี่ครบทุกบาททุกสตางค์
นับ อืม อืม อ้าว เออ คือแค่พฤติกรรมของคุณป้าเอาคุณยายก่อนก็แล้วกันที่เจอ คือแกถือถ้วยมา <laughs> แล้วก็ถือธูปมา แล้วก็เอามาปัก แล้วก็ ไล่ใครก็ไม่รู้
ใช่พี่ผมตกใจแน่นอนพี่รอบข้างไม่มีใครเลยมีแต่ผมคนเดียว
เราก็ตกใจดิ เออ เออเหมือนเขาไล่ใครก็ไม่รู้เราก็ออกมาเสร็จปุ๊บมีป้าคนหนึ่งบอกใช่ออเดอร์ที่มาส่งป้าใช่ไหม เราก็ให้เขาป้านี่ก็รับพอรับเสร็จปุ๊บเขาจับมือเราแล้วก็เอาเล็บจิกมาที่หลังมือแล้วก็
ใช่ครับ
แฮ่หูน่ากลัวนะ ทำเพื่ออะไรวะ
แต่ว่าไอ้ที่มันสยอง
เออ
กว่านั้นคือเขายิ้มแต่ทำตาเบิกโพรงอะพี่
เออ เออ หรือเขาเป็นอย่างที่คุณป้านะเล่าให้ฟังปอบเหรอ
ผมไม่แน่ใจครับ
เออเออเออ
แล้วผมก็ไม่เคยเจอด้วยผมมาเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลย
เออ อืม
แล้วผมเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบปากไวอะพี่ชอบท้าทายอะแต่ผมไม่เคยเจอเลย
อืมอืม อืม ครับ
แต่วันนั้นอะไม่ได้ปากไวไม่ได้
อา
พูดอะไรเลยแต่ดันเจอ
ครับ โอ้แต่ก็ทั้งหมดเลยมันก็เป็นเรื่องแปลกๆมันก็หาคำตอบไม่ได้อะของไรเดอร์เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันผ่านมาเมื่อ18ธันวาที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับมันไม่นานนะพี่สำหรับผม
เออๆ ไม่นานอืมนะครับแต่บ้านนี้มีจริงยังอยู่
มีแน่นอนครับพี่
เออนะครับแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านณวันนั้นเนี่ยหายไปไหน
ใช่ครับ
เออโอเคโอเคอันนั้นคือเรื่องแรกนะ
ใช่ครับ
เรื่องต่อมาย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก4-5ปีที่แล้ว
ใช่ครับพี่อันเนี้ยจะเป็นงาน
อา ค่อยๆเล่านะช้าๆนะไม่ต้องรีบนะ
ครับพี่ อันเนี้ยจะเป็นงานไรเดอร์เหมือนกันพี่
เยี่ยม ครับ
เป็นงานไรเดอร์แต่ว่าเป็นส่งพัสดุบริษัทหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง เมื่อก่อนเนี้ย ผมอ่ะจะส่งพัสดุอ่ะด้วยความเราเป็นพนักงานใหม่พี่
ครับ
เราจะส่งพัสดุช้ามากคือกลับทีนึงกลับบ้านทีนึงก็4
อืม
ทุ่ม 5 ทุ่ม
ครับ
แล้วผมช่วงเช้าเนี่ยผมก็ส่งตามปกติเลยพี่
อืม
ส่งตามปกติเลย และทีเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมส่งช้าแล้ว
ครับ
ประมาณ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มผมว่า บิลสุดท้าย ไอ้พัสดุชิ้นสุดท้ายส่งเสร็จ4 ทุ่ม
อืม
แล้วพอผมส่งเสร็จปุ๊บผมก็เลยต้องเอา พัสดุที่แบบ ตีกลับอะไรพวกเนี้ยกลับคลังเนี่ยพี่แล้วจังหวะเนี่ยผมขับรถกลับคลังอ่ะมันก็ประมาณ5
อืม อืม
ทุ่มเพราะว่าคลังมันอยู่ไกลมากพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ย ผมขับไปเรื่อยๆจนถึงหน้าซอย
อืม
เนี่ยจากปากซอยเนี่ยพี่เข้าไปถึงคลังอ่ะประมาณ5 โล5 โลกว่า
ครับ ครับ
แล้วข้างทางอ่ะมันมีแต่แบบทุ่งนาป่าหญ้าอะไรพวกเนี้ยพี่พวกต้นไม้อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็เลยขับไปเรื่อยๆ จังหวะที่ผมขับไปเรื่อยๆที่ประมาณช่วง เกือบๆกลางๆซอยครับ มันมีรถคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งผมจำได้เลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แต่เป็นรุ่นเก่ามาก
อืม ครับ
รุ่นสองจังหวะครับมันขับมา แต่ว่าด้วยความที่ขับผ่านอ่ะด้วยความที่แบบว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์เราต้องได้ยินเสียงจริงใช่ไหมพี่
อา
แต่ว่าคันเนี้ยผมรู้สึกว่าพอผมขับผ่านไปปุ๊บผมเอะใจตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ได้ยินเสียงคันนี้เลย
ครับ
ทำไมรถคันนี้เสียงเบามาก เราคิดว่าแบบขับรถไฟฟ้าเหรอผมเลยหันกลับไปดู
อืม
จังหวะที่ผมหันกลับไปดูอะพี่ รถคันนั้นอ่ะจอดพอดีจอดเหมือนจอดรอผมอ่ะ
อืม ครับ
ผมพักไปปุ๊บเขาจอดปุ๊บ แล้วเขาค่อยๆหันหัวมาช้าๆแต่พอหันหัวไปด้านขวาสุดเนี้ย
อา
ผมรู้สึกว่าเรื่องปกติแต่เรื่องมันไม่ติดมันผิดปกติตรงที่ว่า
ครับ
เขาหันมาต่อพี่
เฮ้ยหันไม่หยุด
หันหัวมาต่อแต่ทีเนี้ย
อา
ผมเห็นแบบจังๆเลยก็คือตรงคอเขาอะ
อืม อืม
มันมีรอยบาด
ครับ
คือลึกอะผมว่าลึกอะผมคิดแล้วอะไม่ใช่คนแน่ๆ
อา
ตอนนั้นผมก็เลยใจผมเลยเหมือนสติกำลังจะแตกอะพี่
อา
แล้วผมได้ยินเขาพูดประมาณว่า ไอ้หนุ่ม ทำบุญให้ลุงด้วยนะแต่ว่าเป็นเสียงเหมือนคนกลั้วปากอะพี่แต่ว่าประมาณนั้นแหละ
อา อา ครับ
ผมคำประมาณนี้พี่
อา
ตอนนั้นผมก็เหมือนสติแตกเลยพยายามควบคุมสติแล้วรีบขับไปที่โกดังนี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยผมไปถึงที่โกดังเนี่ย มันก็จะมีโกดังอ่ะมันจะเป็นโกดังติดติดกัน
อืม
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพวกโกดังขายของขายผ้าอะไรพวกเนี้ย
อืม
ผมก็เลยรีบขับไปนู่นแล้วผมมีท่าทีแบบกระวนกระวายคุยไม่รู้เรื่องตกใจอะพี่
ครับ
จะมีป้าคนหนึ่งที่อยู่โกดังที่เป็นโกดังขายผ้าเหมือนเขาเป็นแม่บ้านฝั่งโน้นนะครับ
อืมอืม
แต่เขาก็เลยรีบเดินมาถามบอก ไอ้หนุ่มเป็นอะไรเป็นอะไรตั้งสติตั้งสติเป็นอะไร
ครับ
ผมตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมพูดไม่รู้เรื่องเลย
อา
แล้วป้าแกบอกว่าไปเจออะไรมาแน่เลยเนี่ยแต่ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนแกก็เอาน้ำเอา
อา อา
แอมโมเนียมาให้ผมดมอะไรพวกเนี้ย
อาอา
พอผมตั้งสติได้ปุ๊บผมก็เล่าตามที่ผมเล่าให้พี่แจ็คฟัง
ครับครับ
ผมเจอแบบนี้นี้แกก็เลยบอกอ๋อ ถ้าป้าเล่าอ่ะเองจะกล้ามากลางคืนอีกไหม
<laughs> ป้าก็เปิดมาขนาดนี้นะเออ
ผมก็เลยคิดว่าแสดงว่าใช่แน่ๆ
เออ
ผมเลยบอกงั้นป้าเล่าเลยครับไหนๆผมก็เจอแล้วผมจะได้กะเวลากลับคลังผมถูก
ครับ ครับ
แกก็บอกว่างั้นเองฟังนะ ก็คือเมื่อนานมาแล้ว ก่อนที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นโกดังก่อนที่ตรงนี้มันจะมีเป็นซอยอ่ะมันเป็นป่ามาก่อน
อา
แล้วด้วยความว่าตรงนี้มันเป็นป่าเมื่อก่อนเนี้ย มันจะมีแบบโจรอ่ะ
อืม
เข้ามาแบบหลบหนีเข้ามาในป่าแล้วลุงอ่ะ มันมีลุงคนหนึ่งอ่ะเขานั่งแบบว่า
ครับ
เก็บผักเก็บพวกผลพวกอะไรพวกเนี้ยรอ
ครับ
นั่งไว้ตรงนั้น
อา
แต่ทีเนี้ย ด้วยความว่าโจรอ่ะ มันก็เลยจับลุงอ่ะ มาเป็นตัวประกัน
อา
จากนั้นมันก็เลย เหมือนไปคุยกันยังไงก็ไม่รู้มันก็เลยได้ปาดคอลุง
อา
แล้วก็ทิ้งศพไว้ตรงนั้น
อา ครับ
แกป้าแกก็บอกว่าหลังจากนั้นอ่ะ ป้าก็หลังจากนั้นอ่ะตรงเนี้ยมันก็ไม่มีใครผ่านจนมีคนเขามาทำซอย
อ่า ครับ
ตัดถนนเข้ามาแล้วก็ทำเป็นโกดังอยู่ทุกวันนี้
อืม อืม
แต่ป้าก็บอกว่าป้าก็ไม่รู้ป้าคิดว่าเขาไม่อยู่แล้วเพิ่งจะมารู้จากผมว่า
ครับ
ลุงแกยังอยู่
ครับ
ก็เรื่องประมาณนี้พี่
อืมนะครับคือแกรู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นมันมีอะไร
ใช่ครับ
เออแล้วก็มาเห็นอาการเรานี่คือขนาดคนไม่กลัวผีนะ อ่า
มัน จริงๆผมก็ไม่กลัวนะพี่
อ่า แต่มันตกใจ
แต่ ใช่มันด้วยความเราตกใจเราไม่เคยเห็นนะพี่มัน impossible อ่ะ
อ่า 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 impossible คืออะไร มันเป็นไปไม่ได้
มันเหนือ
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้พี่
นั่นคือเห็นอย่างนั้นคือแกหมุนคอมาไม่หยุด มันก็เลยแบบมันเป็นใครใครก็ตกใจแล้ววะ
คือหมุน ใช่พี่คือผมด้วยความว่าผม
อ่า
ฟังเรื่องผีเยอะอ่ะ
อ่าอ่าอืมอืมครับ
มันก็เลยแบบให้ผมจินตนาการไปได้หลายอย่างนะพี่
อืมอืม ครับ เออนะพอเจออย่างนั้นเนี่ยหลังจากนั้นแล้วไปอีกไหมอ่ะ
ก็ต้องไปอะพี่แต่ว่ามันก็ไม่เจอแล้วถ้าผมไปผมไม่ไปหลัง4 ทุ่มเลย
อืม
พอ1 ทุ่มปุ๊บผมกลับเลย
อ่าคือไม่กล้ารับออเดอร์ตรงนั้นตอนกลางคืนอีกแล้ว
อันนี้เป็นส่งพัสดุพี่
อ๋อ อ่านั่นแหละออเดอร์แต่แถวๆนั้นอ่ะไม่กล้าไปตอนกลางคืนอีกแล้ว
ใช่ครับไม่ไปแล้ว
เออนะฮะเพราะว่ามัน impossible หมุนคอมาขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ไง
ใช่
<laughs> เออเออเออหายตื่นเต้น <laughs> เห็นเล่าไปแบบกลัวหายใจไม่ทันเหลือเกิน
ตื่นเต้นมากพี่ครั้งแรกผมเลย
เออ แต่เก่งเก่งเก่งเล่าได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก
ขอบคุณครับ
เออ ได้ครับคุณเสือขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังนะคุณเสือนะ
ผมฝากร้านหน่อยได้ไหมพี่
ฝากร้านเอาดิร้านอะไร
เป็นร้านของยายผมเขาขายหมูปิ้งอยู่บางซื่อครับ
ร้านขายหมูปิ้งบางซื่อเหรอตรงไหนอะไรยังไงสิ
ร้าน ยายหนูหมูปิ้ง
ยายหนูหมูปิ้งโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยชื่อของชื่อผ่านยายหนูหมูปิ้งอ่า
ใช่ขายอยู่แลนด์มาร์คคือ หน้าเซเว่น
อืม
สาขาประชาราษฎร์สาย2ถนนประชาราษฎร์สาย2ครับ
หน้าเซเว่นประชาราษฎร์สายสอง
ใช่ ใช่ครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ยายผมขายตั้งแต่7 โมงถึงเที่ยงครับ
อืม อือหือเช้าเช้านี้นะจัดในวันจันทร์นี้ขายใช่ไหม
ขายครับขายวันจันทร์หยุดครับแต่ว่าอังคารถึงอาทิตย์อ่ะขาย
เออ อ่ะ <laughs> เอาดีโปรโมทร้านให้ยายน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ
เออเอาไปอุดหนุนคุณยายกันนะคุณผู้ชมผู้ฟังครับยายหนูหมูปิ้งหน้าเซเว่น
ยา ยายผมเขาชอบให้พูดว่าหนูสวยครับ
คือยังไงนะ
ยายผมเขาให้ชอบชมไหมแกเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
แกชอบให้ชมอะครับ เวลาแบบ เรียกยายหนูว่าหนูสวยหนูสวยไงแกชอบ
อ๋อจะแถมให้
เผื่อแกแถมให้
เอ้ยนี่บอกทิกนะนี่บอกทิกนะ
ใช่
เออ ยายเป็นคนที่ให้ชอบชมว่าสวยยายหนูสวยหมูปิ้ง
ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นเลยพี่
ยายสวยจังเลยอ่ะเดี๋ยวยายแถมให้ไม้หนึ่ง เออนะครับอ้าวได้ <laughs> คุณเสือขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว